หน้าบ้านของเขาเนี่ยผู้ชายคนนี้ค่ะโพสต์ Facebook นะระบายว่าที่บ้านของเขาเนี่ยตรงลานจอดรถบ้านน่ะอยู่ดีๆมันมีไอน้ำขึ้นมา
ค่ะ มีไอน้ำขึ้นมา
ใช่จากพื้นน่ะ
ใครมาจุดธูปแถวนี้หรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิคะฉันยังงงเลยถ้าเห็นในคลิปนะมันจะมีไอน้ำขึ้นมาฉันมีคลิปให้ท่านผู้ชมดูด้วย
เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันค่ะ โอ้เป็นไอน้ำแบบนี้เหรอ
ใช่แบบนี้เลย
อู้ซาวน่าเหมือนกันเนาะ
ฉันนึกว่าอยู่ซาวน่าใช่ค่ะ
โอ้ปุดๆเลยอะแล้วนี่คือฝนตกอยู่ด้วยแล้วทำไมมันมีควันออกมาล่ะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิคือเหมือนพื้นมันร้อนไงคะ
โอ้หรือเปล่านะ
ค่ะทีนี้ค่ะผู้ชายคนนี้เขาก็ได้โพสต์ไว้แล้วก็บอกว่าช่วยแชร์หน่อยเรื่องแปลกๆเกิดที่บ้านตอนนี้ครับพื้นปูนบริเวณนั้นเกิดความร้อนขึ้นมาจนทำให้บริเวณนั้นเนี่ยเกิดไอน้ำติดต่อการไฟฟ้าเนื่องจากสันนิษฐานว่าเป็นการลงกราวของสายไฟแต่ตรวจสอบแล้วก็พบว่าปกติไม่มีสายไฟหรือสายอื่นๆอยู่บริเวณใต้ดินดังกล่าวหนุ่มยังบอกอีกว่าโรงรถตรงนี้เนี่ยสร้างตั้งแต่ผมเนี่ยยังเด็กๆอยู่เลยน่าจะประมาณ20ปีแล้วต้องตัดเมนเบรกเกอร์ออกตัดปุ๊บเนี่ยก็ยังระอุเหมือนเดิม
คือยังมีควันโผล่ขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ยังมีควันอยู่ทีนี้ให้ช่างไฟเนี่ยมาตรวจสอบไฟที่บ้านบริเวณแท่งกราวของบ้านก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือมีน้ำพุร้อนในบ้านหรือเปล่า
เป็นแบบซาวน่าน้ำพุร้อนในบ้านขึ้นมาเลยนะ
ใช่อ๋อตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่นี่ขนาดอยู่กลางเมืองเชียงใหม่นะ
ค่ะ
ทีนี้ผมควรจะทำยังไงดีขอความเห็นหน่อยครับซึ่งวิดีโอนี้ก็เห็นว่ามีไอน้ำขึ้นมาตามในรูปนะคะภายหลังจากที่คลิปเนี่ยเผยแพร่ออกไปหลายคนก็แห่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากโดยส่วนใหญ่เนี่ยยังข้องใจกับความร้อนที่อยู่ใต้ดินว่าเอ๊ะมันคืออะไรเหมือนกับหนุ่มเจ้าของโพสต์นี่แหละ
ใช่
เอ๊ะจะเป็นน้ำพุร้อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้
คือเป็นน้ำพุร้อนที่แรกหรือเปล่าเนี่ยในจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ทีนี้บางกลุ่มก็แซวคอมเมนต์มาแซวนะว่าเตรียมขายบัตรน้ำพุร้อนที่แรกไปเลยแต่ว่าเรื่องราวนี้เนาะก็ยังไม่มีใครเข้ามาให้คำตอบทางวิทยาศาสตร์หรือต้นตอของปัญหานี้ได้เลย
อาจจะต้องรอผู้เชี่ยวชาญกว่านี้หรือเปล่านะเพราะขนาดเจ้าหน้าที่นะยังไม่รู้เลยอะว่าสาเหตุมันคืออะไร
ใช่ก็ช่างไฟก็มาแล้วกรมไฟฟ้าก็มาแล้วตรวจดูแล้วก็ไม่ใช่
หลายคนก็คือเจ้าของบ้านเขากลัวไงว่าไฟมันจะรั่วหรือมีสายไฟอะไรปรากฏว่าก็ไม่มีนะ
โอ้โหถ้ารั่วนี่แย่เลยนะคุณเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก
อันตรายนะเป็นว่าก็คือให้แบบว่าเจ้าหน้าที่สักคนน่ะที่จะสามารถแบบมาดูหรือว่าให้คำตอบที่ชี้ชัดได้หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่านี้อะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่คอมเมนต์บอกมาเรามาก็ได้เดี๋ยวเราบอกเขาอีกทีนึง
ใช่แล้วถ้าแบบมีข่าวข้อสรุปออกมาเราก็จะมารายงานให้คุณผู้ชมนะคะว่าเราควรจะระวังหรือเปล่านะหรือว่าแบบนี้เนี่ยมันอันตรายหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากอะไรนะคะเพราะว่าบ้านหลายคนเนี่ยอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันอาจจะไม่มีการรายงานอะไรออกมาก็ระมัดระวังกันไว้ก่อนนะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าไม่ดีเนาะควันแบบนี้
ค่ะ ก็น่ากลัวนะพูดถึง
ใช่มันคือแบบควันออกมาเหมือนน้ำพุแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ใช่น้ำพุไงอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นอะไรรั่วหรือเปล่านะคะต้องระมัดระวังกันค่ะ
ใช่ค่ะ